สำหรับวันนี้ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เราก็มีการเลือกสวในระดับจังหวัดนะครับ ซึ่ง ในกระบวนการจัดการเนี่ยเรามีการเตรียมการทั้งการบัญชีเตรียม เจ้าหน้าที่ในประจำกลุ่มต่างๆนะครับทั้งที่กลุ่มแล้วก็เตรียมเรื่องของสถานที่การอำนวยความสะดวกต่างๆตั้งแต่ต้นกระบวนการ ลงทะเบียนจนถึงสิ้นสิ้นสุดวันนี้นะครับ นับถึงเวลานี้กระบวนการในการจัดการเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจบ การเลือกในในในขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับและเดี๋ยวจะเข้าสู่ การเลือกในขั้นตอนที่สองนะครับทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆนะครับทั้งภาคราชการเองและก็ภาคเอกชนนะครับในการให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่สำคัญก็คือเรามี ผู้ที่มาสังเกตการณ์นะครับ ซึ่งมาจากภาคส่วนต่างๆเนี่ยมาเป็น เหมือนเป็นกรรมการกลางในการ ดูแลเรื่องของความโปร่งใสความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้เข้ามาสังเกตการณ์ภายในบริเวณการเลือกด้วยนะครับจัดสถานที่ไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในทุกด้านแล้วครับ ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
กลุ่มที่สิบเอ็ดผู้มีสิทธิ์เลือกสามคนมารายงานตัวสามคน ครบกลุ่มที่สิบหก ผู้มีสิทธิ์เลือกสิบเก้าคน มารายงานตัวสิบเก้าคนครบต้องจัดให้มีการเลือกรอบแรก กลุ่มที่สี่ผู้มีสิทธิ์สิบสองคน ไม่มารายงานตัว หนึ่งคน
หมายเลข สองและหมายเลขสิบเอ็ด
ที่หมายเลขสอง และหมายเลขสิบเอ็ด
เก้าและหมายเลขหนึ่ง
ที่หมายเลขเก้า และหมายเลขหนึ่ง
บัตรเสีย อืม ไม่ทราบหมายเลขอะไร บัตรเสีย
หนึ่งบันทึกในสวจแปดค่ะแล้วก็บันทึกการจับฉลากด้วยค่ะ
กลุ่มนี้คะแนนเท่ากันห้าคนต้องจับฉลาก นะ ว่าใครจะได้นะครับอืมห้าคนเออ อ่าหมุนเปิดมาใครจะได้ใครไม่ได้อ่า อ่านี่ เบอร์เจ็ดเป็นคนได้จับฉลากได้นะครับผม อ่าคะแนนเท่ากันห้าคนเบอร์เจ็ด จับฉลากเป็นคนได้ครับ
ท่านผู้สมัครนะครับที่เข้ารอบระดับจังหวัดมารายงานตัวอย่าง คับคั่งนะครับจากเดิมที่มีสองร้อยหกสิบห้าคนก็มีมีประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่านแค่นั้นเองที่ไม่ได้มานะครับก็ มีการตอนนี้มีการลงคะแนนเลือกรอบรอบแรกไปแล้วนะครับหลังจากเลือกรอบแรกเสร็จนะครับเรามีการนับคะแนนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะดำเนินการเลือกรอบที่สองนะครับก็คือเป็นเลือก แบ่งสายเลือกไขว้นะครับการเลือกรอบที่สองเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราจะมีการประกาศผล คะแนนนะครับสำหรับผู้ผ่านการเลือกใน ระดับจังหวัด ติดประกาศให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจและสื่อมวลชนที่สนใจนะครับ ว่าใครบ้างที่จะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดมุกดาหารเข้าไปเลือกในระดับประเทศต่อไปนะครับประกาศได้ภายภายในวันนี้ครับ ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ